สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ ไอฟีล บางนา หนึ่งในโครงการคุณภาพจากบริษัท Number One Housing Development จำกัดค่ะ โครงการ ไอฟีล บางนา มีทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ 2-4 ชั้น และยังเป็นโครงการที่ถูกที่สุดในย่านบางนาด้วยนะคะ สำหรับที่ตั้งของโครงการ โครงการตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ เลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกการเดินทางสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบางนาตราด เส้นทางอ่อนนุชลาดกระบัง และยังเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนมอเตอร์เวย์ได้ด้วยนะคะ นอกจากการเดินทางที่แสนจะสะดวกสบายแล้ว โครงการยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง อย่างตลาดนัมเบอร์วันราม 2 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง 2 ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนา สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์และยังเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะ แนะนำโครงการมาขนาดนี้แล้ว เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในโครงการกันดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าสนใจเพิ่มมากขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ทาวน์โฮม 3 ชั้นสำหรับอยู่อาศัย ทำเลอยู่ด้านหน้าใกล้กับ main entrance ของโครงการนะคะ ฟังก์ชันของตัวบ้านจัดได้ถึง 3 ห้องขนาดใหญ่ 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน หน้าบ้านกว้างอยู่ที่ 5.5 เมตรเลยค่ะ ตัวบ้านตั้งอยู่บนที่ดิน 21.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยได้มากถึง 194 ตารางเมตร ใหญ่เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันด้านในกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวบ้านกันนะคะ พื้นที่ชั้นหนึ่งก็จะเป็นออกแบบมาให้เป็นพื้นที่โล่ง เราสามารถแบ่งสัดส่วนที่จะทำเป็นห้องรับแขก หรือมุมโต๊ะทานอาหารได้ ในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของขนาดใหญ่ ที่สามารถจุของได้เยอะเลยค่ะ มีห้องน้ำด้านล่าง1ห้อง พื้นที่ซักล้างด้านหลังหรือเป็นพื้นที่ทำครัวได้ด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ยของโครงการจะมีทำตัวซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้ และภายในตัวบ้านโครงการก็ยังติดตั้งสัญญาณการขโมยให้ จะเป็นระบบตัว Motion Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหว Magnetic Sensor ตรวจจับการงัดแงะด้วยค่ะ ชั้น 1 ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ อย่างที่เกริ่นนำกันไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าฟังก์ชันของตัวบ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยถึง 194 ตารางเมตร ฉะนั้นเมื่อเราขึ้นมาชั้น 2 เนี่ยเราก็ยังได้ฟังก์ชันที่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นห้องดูทีวี สังสรรค์อยู่กับครอบครัว หรือจะทำแบ่งสัดส่วนเป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวก็ได้นะคะ ส่วนด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ตามมาเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านก็จะได้ขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็ฟังก์ชันจะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงที่สามารถเปิดออกมารับลมเย็นๆได้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในห้องนอนใหญ่เนี่ย เราสามารถให้ทาง interior เข้ามาตกแต่งฟังก์ชันได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าตัวสภาพห้องเนี่ยไม่ได้มีมุมที่ซับซ้อนเลย จัดรูปแบบได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นบนสุดคือชั้น 3 ของตัวบ้านกันนะคะ ชั้น 3 ของตัวบ้านเนี่ยเราจะมีฟังก์ชันคือเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องนอนด้านหลังนี้ก็จะเป็นอีก 1 ห้องนอนที่สำหรับ น้องๆ เป็นห้องส่วนตัว มีระเบียงให้ด้วยนะคะสำหรับออกไปสูดอากาศ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านก็คือด้านหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะมีด้านนี้เลยค่ะ มีห้องอีกหนึ่งห้อง ที่เป็นห้องขนาดใหญ่ เท่ากับตัวห้องนอนใหญ่ที่ชั้น 2 เลยนะคะ มีระเบียงเหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันห้องแบบเดียวกันเลย เห็นไหมคะว่าทาวน์โฮม 3 ชั้นของโครงการ ไอฟีล บางนา ไม่ได้เล็กอย่างที่คิด เราได้ถึง 3 ห้องนอนขนาดใหญ่จริงๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ชมตัวบ้านกันแล้ว รู้สึกชอบและอยากจับจองเป็นเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้โปรโมชั่นสำหรับทาวน์โฮม 3 ชั้น เราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง 3.59 ล้านบาท และใช้เงินจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่รีบไม่ได้แล้วนะคะ เพราะราคานี้หมดแล้วหมดเลย สำหรับท่านใดที่สนใจโครงการสามารถโทรนัดเยี่ยมชม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-136-2828 ย้ำอีกครั้งนะคะ 02-136-2828 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันที่โครงการ ไอฟีล บางนาค่ะ สวัสดีค่ะ